พอฮู้ว่าพระเจ้าแผ่นดินสิมา คนทั้งหมู่บ้านก็ตื่นเต้น
ผู้เฒ่าจ้านอคันโต ว่าในหลวงเพิ่นเสด็จ
แต่คนที่เห่อที่สุดเห็นสิได้แก่ยายเฒ่าอายุร้อยปีผู้หนึ่ง ในมือถือดอกบัวใหญ่ มานั่งถ่าอยู่ตั้งแต่ไกลโหพุ่น ถามเพิ่นเพิ่นก็บอกว่าบ่ได้มาแค่อยากเบิ่ง แต่ตั้งใจอยากมาถวายดอกบัว แทนคุณคนที่มาพลิกแผ่นดินแผ่นฟ้าเฮอเฮามีดินนา มีฝามีฝนใส พอแดดเลื่อยหู โบก็เริ่มโรย แม้เท่ามีหูโตว่าในหลวงได้มายืนต่อหน้า แต่ภาพที่ท่านก้มลงมารับดอกบัวนั้นน่ะ เหมือนย้ำคำที่ท่านเคยว่า วัตถุไม่ได้อยู่เหนือจิตใจ เมื่อนั้น บัวโรยดอกหนึ่งจึงมีค่าเหนือคำสดุดีอื่นใด
ปุ๋ยแห่งชาติขอเป็นตัวแทนเกษตรกรไทยร่วมใจถวายพระพร